นายสะอาดประจันพลผู้อำนวยการแขวงทางหลวงลำปางที่ 2 เข้าตรวจสอบถนนสายลำปางเมืองปาน ช่วงหมู่บ้านทุ่งโป่งเรียนตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองลำปาง จุดเกิดอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนพลิกคว่ำทำให้นักเรียนหญิงอายุ 7 ขวบเสียชีวิต 1 คน และมีคนได้รับบาดเจ็บถึง 24 คน เจ้าหน้าที่พบว่าสภาพถนนปกติมีเสาสัญญาณไฟกระพริบเตือนให้ลดความเร็ว เนื่องจากว่าเป็นโค้งอันตรายค่ะ มีราวเหล็กกั้นถนนหรือการ์ดเรลติดตั้งสองฟากฝั่งถนน สภาพไม่เป็นหลุมขรุขระ เส้นทางจราจรชัดเจน และมีธงสีแดงที่ท้องถิ่นนำมาติดตามโค้ง เพื่อเตือนคนขับให้ลดความเร็วด้วย จึงสรุปได้ว่าสภาพถนนเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ แต่ต้องรอผลการตรวจร่วมระหว่างสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางและตำรวจอีกครั้ง ทั้งนี้ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงลำปางที่ 2 พบว่าบริเวณข้างทางใกล้จุดเกิดเหตุ เป็นหุบเหวลึกที่มีอยู่หลายจุด โดยเฉพาะจุดก่อนหน้าที่รถจะถลายลงไปประมาณ 5 เมตร เป็นหุบเหวลึกค่ะ ซึ่งหากรถถลายลงไป อาจเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ได้ จึงเร่งให้ติดราวเหล็กกั้นถนนเพิ่มเติมทั้งสองฝั่งถนน เพื่อลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้น และไม่ให้กระทบกับการใช้ชีวิตของชาวบ้านที่สัญจรเข้าออก สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้ คนขับเป็นหญิงอายุ 60 ปีนะคะ อ้างว่าสาเหตุเกิดจากขับรถหักหลบรถจักรยานยนต์ ประกอบมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้รถเสียหลักตกถนน แต่ยอมรับว่าใบอนุญาตขับรถรับจ้างรับส่งนักเรียนเนี่ยหมดอายุไปตั้งแต่เดือนเมษายน และมีการดัดแปลงที่นั่งด้วยการเสริมเบาะขนาดเล็ก ระหว่างที่นั่งปกติเพื่อที่จะให้ได้รับนักเรียนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ดู